จารย์จัดไปเลย
ได้ครับนี่ก็ว่าไป เพลงนี้ผมแต่งขึ้นอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อ 2553 ก็คือประมาณ10 กว่าปี นะฮะ
อ่า
อยู่คนเดียวครับ คือลำพังที่เราอยู่คนเดียวก็ไม่เท่าไหร่นะ คือแล้วผมไปอยู่กับคนที่เขาไม่ค่อยคุยอะครับ
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกจากห้องไปตอนไหนก็ไม่รู้เรามองไม่เห็นใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตึกไอ้ตรงที่ผมอยู่มันจะเป็นตึกสูงประมาณ3 ชั้นเอ้ย4 ชั้น ผมอยู่ชั้น4ห้องเบอร์13แล้วโอ้โหห้องไม่ค่อยดีเลย
อืม
นะฮะตอนนั้น413เลย ไม่ได้ให้หวยนะอดีตอย่าไปซื้อนะโดนกินนะครับ มันเหงาอ่ะเสียงจะมีนกบินมาเกาะหน้าต่างเสียงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเสียงแล้วก็ร้องไปเอ้ย
<laughs>
คือมันเหงาอะครับ มันเหงา ก็เลย ตอนนั้นมีอะไรก็มีพกเครื่องเขียนอักษรเบรลของคนตาบอดไป ชุดหนึ่งไม่มีกระดาษครับ เพลงนี้ เล่าแล้วก็โคตรโคตรเหมือนโคตรขี้โม้แต่มันเรื่องจริง มัน ผมใช้ วัสดุชิ้นหนึ่งแทนกระดาษนะครับคนตาบอดเวลาเขาจะเขียนอักษรเบรลเขาจะใช้กระดาษ
อ่า
A4 ใส่ไว้บนเครื่องเขียนของเขาแล้วก็ใช้ตัวนั้นหนีบเข้าไปแล้วก็ใช้ปลายแหลมๆเขียนลงไปเขาเรียกเป็น stylus stylus ไม่ใช่ใช้กับสมาร์ทโฟนนะ stylus ของคนตาบอดก็มีนะครับ
โอเค
นั่นแหละ ผมใช้ถุงพลาสติกที่เป็นแบบประมาณถุง7 คูณ 11นะครับ ถุงประมาณนั้นแหละถุงแกงก็ได้เรียกว่าถุงแกง
โอเค
ใส่เข้าไปข้างในแล้วก็เขียนเป็นเพลงนี้ขึ้นมา เพลง เนื้อเพลงที่เกิดจากถุงแกงโอ้ย
อืม
ลองฟังดู ความรู้สึกตัวเรา ช่างเงียบเหงาเหลือทน ไม่มีผู้คนจะเข้าใจ เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้าเบื้องหน้าเป็นแผ่นดิน ใต้หินผาเป็นความรู้สึกใด นกบินมาเกาะหน้าต่างช่างอ้างว้างบังเว เสียงเจ้าดังเสียงเพลงอันเงียบเหงา เราหนอเป็นไรไป ใครบ้างเป็นอย่างเรา เงียบเหงาหดหู่อยู่เพียงลำพัง ฟ้าเอ๋ยรับรู้ความรู้สึกข้าบ้าง มันอ้างว้างโดดเดี่ยวเปลี่ยวหัวใจ กลางวันร้อนเผากลางคืนยิ่งหนาวหนัก ชีวิตมักเป็นเช่นนี้อยู่ร่ำไป สิ่ ใดคือความอบอุ่นและพอดี ฟ้าเอ๋ยรับรู้ความรู้สึกข้าบ้าง มันอ้างว้างโดดเดี่ยวเปลี่ยวหัวใจ กลางวันร้อนเผากลางคืนยิ่งหนาวหนัก ชีวิตมักเป็นเช่นนี้อยู่ร่ำไป สิ่งใดคือความอบอุ่นและพอดี จะหอบเอาความรัก ความภักดีนำไป สู่ใครสักคนที่ฉันคอย จะหอบเอาความรัก ความภักดีนำไป สู่ใครสักคนที่ฉันคอย จะหอบเอาความรัก ความภักดีนำไป สู่ใครสักคนที่ฉันคอย มันเป็นความรู้สึกของคนที่มันอยากระบายผมตั้ง